Pearrykidtv
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่มแต่งตัวหมูเด้งฮาโลวีนกันค่ะ <laughs> ที่เรานะคะทำฮาโลวีนเพราะว่ามันใกล้จะฮาโลวีนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะที่เราตั้งว่ากล่องสุ่มแต่งตัวก็คือมันจะมีชุดให้น้องนะคะเลยตั้งว่าแต่งตัว มี2ชุดให้เลือกนะคะนี่นะคะทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ฟักทองทุกคน นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น2ตัวให้เราจุ่มนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหน อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องผี มันเป็นผีที่น่ารักมากทุกคน มีอยู่2ตัวใช่ไหมเราก็อยากได้ตัวแรกคือตัวนี้นะคะ น้องแบบจับแก้มน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบคล้ายๆเลือดนะทุกคนให้มันน่ากลัวนั่นเองนะคะแล้วเราจะมาแกะกันเลย นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาดูข้างในกันเลย อุ้ยทุกคนอันนี้เป็นชุดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบน้องผีขาว แล้วก็อันนี้เป็นชุดแม่มดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนมาต่อไปกันเลยนะคะอุ้ยทุกคนอันนี้เป็นตัวแล้วเราจะให้ทุกคนดูก่อนอุ้ย ทุกคนมันคือตัวอะไร ระหว่างสองตัวนี้นะทุกคน ได้เป็นน้องคนนี้แต่เราไม่อยากได้แต่น้องก็น่ารักแถมสโลว์ด้วยนะทุกคน เนี่ยเด้งจริงอะ เด้งจริง นี่นะคะหน้าตาน้องน่ารักมากมาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแต่งชุดน้องกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นชุดน้องมีตาเลือดออกมาด้วยน่ากลัวมากแล้วก็มีชุดนี้ชุดนี้ไม่ค่อยน่ากลัวชุดนี้น่ารักแต่เราจะมาใส่น่ากลัวกันก่อนเราจะมาเอากระโปรงน้องออกกันค่ะ นี่นะคะ มาใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็ใส่กระโปรงน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ นี่นะคะทุกคนเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเราจะมาเปลี่ยนชุดน้องกัน ก็จะเอามา วางไว้แบบนี้เฮ้ยทุกคนเราลืมให้ทุกคนดูแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นที่ติดชุดนั่นเอง นี่นะคะเราก็จะใส่ไว้ตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวชุดอีกชุดหนึ่งกันนะคะ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ชุดน้องกันเลยนะคะ นี่นะคะ ชุดน้องก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะมาใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ พอใส่ไป ต่อไปนะคะ มาเดี๋ยวเราจะใส่หมวกน้องกันเลยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ใครชอบชุดไหนนะคะ เม้นมาได้เลยนะ อันนี้จะเป็นชุดผี อันนี้จะเป็นชุดน้องแม่มดนะคะ ใครชอบอันไหนก็เม้นมาได้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับ บ๊ายบาย